สวัสดีค่ะ หมอดูมีดบินนิลวาจากสวิตเซอร์แลนด์ทายไพ่ยิปซีตรีปัญจของชาวราศีเมถุน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ มาดูกันว่าการเงินการงานโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของชาวราศีเมถุน เจ้าของตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีเมถุนช่วงนี้ คุณได้ ไพ่ดีทีเดียวเป็นผู้มีอำนาจหรือว่าคนต่างประเทศคนจะดีมีอำนาจนะคะ อดีตของคุณน่ะเป็นไพ่ The Tower เป็นไพ่ตึกพัง มีทุกสิ่งทุกอย่างมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งต่างๆที่ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะคะปัจจุบันคุณก็เป็นคนเข้มแข็งบริหารงานต่างๆได้ดีทีเดียวแต่ด้านการเงินของคุณคุณอยากถอนหุ้นเหนื่อยเหลือเกินเกี่ยวกับด้านการเงินว่าจะมีโอกาสไหมมีค่ะให้คุณใจเย็นๆช่วงนี้ ด้านการเงินช่วงนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่อนาคตของคุณมีโอกาสเป็นไปได้คุณจะได้ เงินได้ทองนะคะเพื่อนฝูงของคุณก็อยู่ในให้ทำได้ไพ่ ที่เป็นไพ่ฤาษีให้สงบสติอารมณ์หรือว่าไปทำบุญ ในวัดหรือว่าให้ทำใจให้สมาธิให้ดีๆนะคะนะการท่องเที่ยวยังไม่ต้องเลยนะคะ คือการสังสรรค์ก็คือไปวัดทำบุญนะคะจะดีมากๆเลยบ้านรถที่ดินดีมากๆเลยบินฮวงจุ้ยที่ดีถ้าใครหาบ้านหรือว่าจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินได้ทำเลดีทีเดียวนะคะลูกลูกน้องบริวารดีทีเดียวเลือกก็ถ้าใครมีลูกก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้โชคลาภได้จากลูกหรือว่าคนเก่าแก่ซื้ออายุกับคนเก่าแก่หรือว่าคนที่ห่างหายไปนานนะคะนะแล้วก็อาริปัญหาต่างๆด้านการเงินการทองให้คุณรอไปก่อนนะคะว่าดีไหมดีค่ะให้คุณรอไปก่อนคุณจะได้โชคลาภจากการเงินการทองอาจจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ นะปัตตานีคู่ครองหรือว่าเพื่อนที่สนิทยังเป็นไพ่หมุนเงินอยู่เขาก็หมุนเงินตัวคุณอาอาจจะได้กับ ได้จากคนที่มีอายุนะคะแล้วก็ความสุขด้านการเดินทางของคุณหรือว่าทำเลฮวงจุ้ยที่ดีดีมากๆเลยนะคะถ้าใครเดินทางไกลจะ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อราได้ดีทีเดียวจะประสบความสำเร็จได้ด้วยแล้วก็สุขภาพร่างกายของคุณดีคุณเป็นคนใจดีใจบุญสุนทานชอบทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือว่าให้คุณไปแก้เคล็ดของคุณคือทำบุญกับเด็กจะดีมากๆเลยนะคะด้านการงาน ด้านการงานของคุณคุณได้โชคลาภจากที่ทำงานนะคะนะแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ ได้กับคนแก่เก่าแก่หรือว่าเบอร์เดิมๆนะไม่ไม่นิยมคือ แม่หมอไม่สนับสนุนให้เสี่ยงโชคเท่าไหร่นะคะนะแล้วใครมีโชคลาภก็ลองลองเสี่ยงดูอาจจะมีโอกาสที่เป็นไปได้นะการงานของคุณดีทีเดียวฮวงจุ้ยอะไรของคุณดีมากๆเลยแต่ช่วงนี้การเงินยังเหนื่อยเหลือเกินนะแต่อนาคตสดใสค่ะนะคะสำหรับชาวราศี เมถุนก็ เหรียญการเงินดีมากๆเลยนะคะสุภะจะได้คุณจะได้กับคนแก่หรือคนต่างประเทศได้ด้วยนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ให้คุณอดกลั้นอดทนไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะของชาวราศีเมถุนสวัสดีค่ะ